6 สาเหตุที่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เปิดเผยโดยสถาบันทางการแพทย์ระดับโลก เช่น Harvard Medical School Mayo Clinic CDC และอีกมากมาย ข้อ 1 มันไม่ได้มาจากขนมหวานอย่างเดียว อาหารพวกข้าวขาว ขนมปัง ก๋วยเตี๋ยว หรือซีเรียลสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสได้เร็วมาก ตามข้อมูลของ Harvard Health คาร์โบไฮเดรตแปรรูปพวกนี้สามารถทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นสูงได้พอๆกับการกินของหวาน ข้อ 2 การนอนหลับไม่เพียงพอ ตามข้อมูลของ National Sleep Foundation ในสหรัฐได้ระบุว่า แม้แต่การอดนอนเพียงคืนเดียวสามารถทำให้ร่างกายของคุณดื้อต่ออินซูลินได้ ซึ่งหมายความว่าเซลล์ของคุณจะไม่สามารถใช้ฮอร์โมนอินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้น้ำตาลค้างอยู่ในกระแสเลือด ข้อ 3 ความเครียดสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นได้ ข้อมูลจาก Mayo Clinic สถาบันทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือแห่งหนึ่งที่สุดในโลก อธิบายว่าความเครียดกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งจะส่งสัญญาณให้ตับผลิตน้ำตาลกลูโคสออกมาในกระแสเลือด แม้ว่าคุณจะไม่ได้กินอะไรเลยก็ตาม ข้อ 4 การกินไฟเบอร์ไม่เพียงพออาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง จากงานวิจัยของ National Institute of Health สถาบันงานวิจัยระดับโลกของอเมริกา กล่าวว่าไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การทานอาหารที่มีไฟเบอร์ต่ำทำให้มีความเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งจะทำให้น้ำตาลค้างอยู่ในกระแสเลือด ข้อ 5 การกินอาหารดึก Harvard Medical School บอกว่าการกินดึกสามารถไปรบกวนนาฬิกาธรรมชาติของร่างกาย ซึ่งเป็นตัวบอกว่าร่างกายช่วงไหนควรจะพักผ่อน เผาผลาญพลังงาน หรือเก็บสะสมไขมัน เมื่อจังหวะนี้ผิดเพี้ยน ร่างกายจะสะสมกลูโคสในรูปแบบของไขมันทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นในตอนเช้า ข้อ 6 น้ำตาลแฝงในเครื่องดื่มสุขภาพดี CDC และ Harvard เตือนว่าน้ำผลไม้ แม้แต่น้ำผลไม้ 100%สามารถมีน้ำตาลได้มากเท่ากับน้ำอัดลม และเมื่อขาดไฟเบอร์จากผลไม้สด น้ำผลไม้เหล่านี้จะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นสูง และค้างอยู่ในระดับสูง ทั้ง 6 ข้อนี้ได้รับการยืนยันจากสถาบันทางการแพทย์ระดับโลก และอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือด และปรับปรุงสุขภาพของคุณให้ดีขึ้น และลองคิดดูครับว่าคุณจะช่วยคนอื่นได้มากแค่ไหน ถ้าคุณแค่แชร์ข้อมูลนี้ออกไป